ประเทศไทยมันอุบาทมากตอนนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนโทรศัพท์ไปหาศาลรัฐธรรมนูญบางคนบอกว่าต้องยุติไม่ให้คุณทวีสอดส่องทำงาน สิ่งที่ DSI ในยุคที่คุณทวีสอดส่องยังได้กำกับดูแลอยู่นั้น ได้ทำเรื่องที่ควรจะทำมานานแล้ว นั่นคือการสอบสวนสวว่ามีการฮั้วกันหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าผิดจริงสว100 กว่าคนจะต้องหลุดจากตำแหน่งแล้วก็ถ้ามีหลักฐานพาดพิงไปถึงคุณเนวินชิดชอบ คุณเนวินชิดชอบก็ต้องโดนด้วย นี่คือเรื่องน่าเศร้าอีกฉากหนึ่งของวงการยุติธรรมของเมืองไทย ศาลรัฐธรรมนูญนี้ได้ มีการชี้ออกมาว่าให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยุติการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในฐานะผู้กำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษและในฐานะตำแหน่งรองประธานกรรมการคดีพิเศษตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเป็นผลมาจากการยื่นคำร้องของนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสิ้นสุดลงหรือไม่พร้อมกับขอรัฐบาลรัฐมนตรีทั้งสองยุติการปฏิบัติหน้าที่แต่สุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญให้สั่งเฉพาะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเพียงคนเดียวให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ผมคิดว่าเราต้องเอาเรื่องของคุณทวีสอดส่องแยกออกต่างหากมีคนหลายคนกล่าวหาว่าคุณทวีสอดส่องนั้นในฐานะที่คุมกรมราชทัณฑ์ได้ช่วยเหลือทักษิณชินวัตรในการที่จะอยู่โรงพยาบาลชั้น 14 นี่คนละเรื่องกันแยกไปแต่สิ่งที่ DSI ในยุคที่คุณทวีสอดส่องยังได้กำกับดูแลอยู่นั้นได้ทำเรื่องที่ควรจะทำมานานแล้วนั่นคือการสอบสวนสวว่ามีการฮั้วกันหรือเปล่าผมเนี่ยติดตามเรื่องนี้มาตลอดเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น มีอะไรที่ทะแม่งทะแม่งพิกลพิกลเริ่มตั้งแต่เลขาธิการกกต.ชื่อคุณแสวงบุญมีคุณแสวงบุญมีนั้นอดีตมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับเป็นลูกน้องโดยสายตรงของคุณชัยชิดชอบบิดาคุณเนวินชิดชอบซึ่งเป็นเจ้าของพรรคภูมิใจไทยและการเลือกตั้งสวที่ผ่านมานี้เนี่ยการสืบสวนสอบสวนของ DSI นั้นมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะยิ่งคุณเนวินชิดชอบเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตัวจริงไม่ใช่คุณอนุทินชาญวีรกุลมีส่วนเกี่ยวข้องกับในการฮั้วการเลือกตั้งสว โดยที่ DSI ทำคดีขุดค้นขึ้นมาแล้วมีประจักษ์พยานและประจักษ์หลักฐานไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายทุกอย่างบางส่วนโยงไปจนถึงคุณเนวินชิดชอบว่าเกี่ยวข้องกับการฮั้วครั้งนี้เรื่องนี้เนี่ยมีคนร้องเรียนไปที่กกต.มานานแล้วท่านผู้ชมร้องเรียนไปตั้งแต่เลือกตั้งสวจบแล้วว่ามันมีอะไรที่พิกลพิการในการเลือกสวครั้งนี้เพราะว่าคุณสมบัติของสวจำนวนมากเลยเป็นคุณสมบัติของคนที่ไม่ควรที่จะมาเป็นสวเลยและวิธีการเลือกนั้นหลังจากที่ DSI ไปทำงานและพิสูจน์มาชัดเจนมีการฮั้วกันระหว่างผู้มีอำนาจทางการเมืองโดยมีกกต.แอบช่วยหนุนหลังและท่านผู้ชมสังเกตว่าตั้งแต่มีการร้องเรื่องสวมาเลือกตั้งสวมาจนถึงจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยร่วมปีแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะคุณแสวงบุญมีนั่งทับเรื่องเอาไว้นอกจากนั่งทับเรื่องเอาไว้แล้วเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวที่ทำออกมาคือคุณหมอเกตกมลในฐานะที่คุยโวโอ้อวดถึงคุณสมบัติที่เวอร์วังเกินความเป็นจริงเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่การทุจริตการฮั้วนั้นซึ่งหลักฐานมีแต่กกต.ไม่กระทำเลยแม้แต่นิดเดียวอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามีข่าวมาซึ่งผมยังไม่ยืนยันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนซึ่งอยู่เหนือระบบราชการโทรศัพท์ไปหาประธานกกต.คือคุณอิทธิพรว่าให้ยุติเรื่องการสอบสวที่ทุจริตเรื่องฮั้วการเลือกตั้งแต่เผอิญมีคนไปร้องเรียน DSI นั้นเมื่อพิจารณาหลักฐานแล้วเห็นว่านี่คือการทำผิดกฎหมายคือการฮั้ว DSI ก็เลยดำเนินสอบร่วมกับกกต.สอบไปสอบมาก็ได้หลักฐานสวเบ็ดเสร็จน่าจะมี174 คน โดยแต่ละคนนั้นมีหลักฐานมัดแน่นมีทั้งภาพถ่ายมีทั้งวิดีโอมีทั้งโน่นมีที่นี่แล้วมีรถที่มาจากบุรีรัมย์เต็มไปหมดคนที่มีอิทธิพลกับสวชุดนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าการสืบสวนสอบสวนของDSIครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกับคนในพรรคภูมิใจไทยเยอะมากทำไมสวถึงสำคัญเพราะสวนั้นสำคัญเพราะว่าสวนั้นวุฒิสภาเป็นด่านแรกและด่านสุดท้ายของการรับรองคนที่จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุดประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการปปช.เมื่อผ่านการคัดสรรแล้วสวต้องเป็นคนลงคะแนนเสียงก็เลยไม่มีอะไรน่าประหลาดใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงมีคนวิ่งเต้น ไปหาคุณเนวินชิดชอบซึ่งผมไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะข่าวออกมาเช่นนั้นไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่จะเป็นอัยการสูงสุดคนปัจจุบันข่าวมาทางผมซึ่งผมจะต้องถามต่อไปเพราะผมไม่เชื่อว่าคนคุณกนกศักดิ์ซึ่งเป็นคนสนิทคุณเนวินชิดชอบนั้นเป็นคนพาผู้สมัครอัยการสูงสุดซึ่งได้รับคัดเลือกแล้วแต่ต้องผ่านสวเพื่อไปพบทีนี้สวถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆก็เท่ากับว่า คนที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนั้นถ้าจะให้ผ่านสวก็ต้องไปวิ่งเต้นกับสายสีน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทยผมยังมีเรื่องที่จะพูดอีกแต่ว่าผมเอาว่าเป็นข่าวที่ผมได้มาแบบนี้แต่ผมยังไม่เชื่อเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ทางคุณเนวินหรือทางพรรคภูมิใจไทยอาจจะตอบโต้มาว่าไม่จริงถ้าไม่จริงก็ไม่จริงถ้าสมมุติว่าผิดจริงสว100 กว่าคนจะต้องหลุดจากตำแหน่ง แล้วก็ถ้ามีหลักฐานพาดพิงไปถึงคุณเนวินชิดชอบคุณเนวินชิดชอบก็ต้องโดนด้วยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผมพูดว่าถ้ามีหลักฐานพาดพิงไปถึงซึ่งผมไม่รู้ว่าพาดพิงไปถึงหรือไม่ ก็เลยมีการให้ท่านประธานสวส่งคำร้องไปศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณา แล้วศาลรัฐธรรมนูญนั้นท่านก็พิจารณาออกมาที่พิลึกกึกกือมากแทนที่จะให้พักการทำงานไปเลยท่านไม่ เดิมทีเนี่ย มีการถกเถียงกันจะให้รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยและทวีสอดส่องพักการเป็นรัฐมนตรีไปเลยแต่มีการถกเถียงกันในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมากพอสมควร มีหนำซ้ำก็ยังมีข่าวมาอีกซึ่งผมไม่ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงว่ามีผู้ใหญ่คนนี้แหละที่โทรศัพท์ผมได้ข่าวมาว่าโทรศัพท์ไปหาประธานกกต.โทรศัพท์ไปหาศาลรัฐธรรมนูญบางคนบอกว่าต้องยุติไม่ให้คุณทวีสอดส่องทำงานผมไม่รู้ผู้ใหญ่คนนี้เป็นใครที่ไหนแต่ผมพอจะรู้ลางๆสักวันหนึ่งไม่นานนี้ผมจะเปิดให้ฟังท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงผมผมกล้าพูดเพราะถ้าผู้ใหญ่คนนี้จะทำให้ผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะตัวเองลงมาเล่นการเมืองก็จะเป็นเรื่องอันตรายต่อระบบการเมืองของเมืองไทยมากปกติแล้วเนี่ยสวต้องเป็นอิสระแต่สวชุดนี้ส่วนใหญ่ไม่เป็นอิสระเป็นไปตามมติของคนที่ส่งเข้าสมัครแล้วก็ฮั้วการเลือกตั้งที่คำถามก็มีอย่างนี้วันนี้เนี่ยคุณทวีสอดส่องไม่ได้เป็นผู้กำกับดูแลดีเอสไอแล้วที่ตลกที่สุดศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้พิจารณาเรื่องเนื้อหาว่าสวนั้นมีการฮั้วจริงหรือเปล่าแต่พิจารณาเฉพาะข้อเทคนิคว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยคนที่จะทำเรื่องนี้ได้ก็เฉพาะกกต.ไม่ใช่ DSI แต่ในขณะเดียวกัน DSI มีคนไปร้องว่ามีคนทำผิดกฎหมายเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำร้องของคนที่ไปร้องโดยเริ่มค้นหาข้อมูลแล้วเขาก็พิสูจน์ได้ชัดเขาได้พิสูจน์ได้ชัดว่ามีการทำเช่นนี้จริงและมีการฮั้วจริงแล้วสวจำนวนหลายสิบคนอาจจะถึง100 คนเข้ามาไปนั่งเป็นสวเพราะฮั้วซึ่งกันและกันแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดประเด็นออกเอาเฉพาะทางเทคนิคว่าเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ DSI เป็นหน้าที่กกต.
ก็เลยไปเล่นงานคุณทวีสอดส่องซึ่งทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้แต่ว่า DSI เป็นคนทำตามที่คนไปแจ้งความตลกมากท่านผู้ชมโคตรตลกถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องเทคนิคอีกหน่อยประชาชนที่ร้องเรียนเรื่องอะไรแล้วก็หน่วยงานรัฐไม่ทำคำถามมีอยู่ว่าแล้วประชาชนผิดหรือเปล่าท่านผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญครับผมฝากท่านเรื่องนี้ผมคิดว่ามันย้อนแย้งนะท่านไม่ได้ดูว่าเรื่องที่เขาร้องมานั้นมีมูลความจริงแค่ไหนท่านพิจารณาข้อเดียวทางเทคนิคกกต.รับผิดชอบแต่ท่านไม่ได้พิจารณาย้อนหลังไปเหรอว่าตั้งแต่เลือกตั้งสวมาแล้วมีคนร้องเรียนกกต.ร่วมปีแล้วตั้งแต่วันแรกที่ประกาศชื่อสวแล้วแต่ไม่มีใครโดนตรวจสอบสักคนแล้วไม่มีใครโดนเล่นงานสักคนจนกระทั่ง DSI ยกเว้นเกตกมลหมอเกตกมลซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเพราะหมอเกตกมลหิวแสงแล้วเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันทั้งเมืองกกต.จำเป็นต้องลงมือทำแต่ว่าไม่มีกกต.ขยับเลยถามว่าแล้วถ้าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นหน้าที่กกต.แล้วถ้ากกต.แม่งไม่ทำงานล่ะตลกมากเราก็จะมีสวซึ่งมาจากขั้วการเลือกตั้งแล้วอยู่ภายใต้อิทธิพลของใครบางคนทำให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้รับการคัดสรรมาแล้วต้องวิ่งเต้นกับเจ้าของสวพวกนั้นประเทศไทยมันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงประเทศนี้ที่ผมพูดนี้มีเหตุมีผลไหมท่านอาจจะอ้างหลักกฎหมายแต่ว่าหลักกฎหมายทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลในการพิจารณาถึงแม้กฎหมายจะว่าอย่างนี้ก็จริงแต่ถ้ามีเหตุผลอันใดอันหนึ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่าเนื่องจากกกต.ไม่ทำงานแล้วก็พิสูจน์ชัดที่ไม่ได้ทำงานหลายเรื่องที่เขาร้องมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยที่นายศักดิ์สยามทำผิดร้องมากกต.ก็แบะแบะเงียบสนิทเพราะว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยและคุณแสวงบุญมีก็เป็นคนของตระกูลชิดชอบมาตั้งแต่สมัยนายชัยชิดชอบท่านผู้ชมว่าผมพูดมีเหตุผลไหมผมไม่ได้สนใจต้องแยกแยะเรื่องทวีสอดส่องกับโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ออกเอาเฉพาะเรื่องนี้นี่คือตราบาปทางการเมืองแต่ที่ผมผิดหวังมากก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญ ท่านเริ่มเข้ามาเล่นการเมืองแบบนี้ บนหลักการที่ไม่ถูกต้อง โดยใช้เทคนิคทางกฎหมายเป็นผู้พิพากษาและก็ตัดสินผมกลับนึกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาคดีแต่ละคดีนั้นไม่ใช่ตามเรื่องข้อกล่าวหาต้องสืบเสาะเองทำไมท่านไม่สืบเสาะบ้างล่ะว่าที่ DSI ทำคดีนี้ขึ้นมา คดีมีน่าจะมีมูลหรือเปล่าเพราะจู่ๆนี่จะมากล่าวหาคนร้อยกว่าคนเนี่ยหัวการเลือกตั้งนี้หลักฐานต้องแน่นหนาพอสมควร ถ้ามันเป็นจุดต่างๆแล้วเชื่อมโยงกันได้หมดแล้วมีหลักฐานองค์ประกอบก็แสดงว่าสิ่งที่ DSI ทำนั้นถูกต้องแต่นี่ท่านตัดบท ท่านก็บอกว่าให้ยุติจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยและศาลเมื่อไหร่จะมีคำวินิจฉัยวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ทำลายชื่อเสียงของท่านออกมาแล้วอย่างที่ช่วยไม่ได้เพราะว่าท่านทำตัวท่านเอง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิกsondhitalkใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป ใน YouTube sondhitalk เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line @sondhitalk